อกไก่ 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 ก่อนกินอกไก่ ข้อที่เราควรรู้ทั้งประโยชน์และข้อที่ควรระวังมีอะไรบ้าง หลายคนบอกพี่ป้าตอนนี้หมูมันแพงอ่ะอยากกินไก่แทนแล้วเราจะเลือกทานอกไก่ มันมีประโยชน์อย่างไรและมีข้อควรระวังอะไรคำตอบทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามสั่นกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะไม่ให้พลาดสิ่งดีๆแล้วเรามาฟังกันคำตอบอยู่ในคลิปนี้ตามพี่ปลามาเลย อกไก่ อกไก่ ถ้าใครที่เป็นสายรักสุขภาพจะต้องรู้จักคำว่าอกไก่เป็นอย่างดี ยิ่งถ้าใครมีเทรนเนอร์คอยแนะนำเรื่องการกินอาหารและการออกกำลังกายด้วยแล้ว ก็มักจะได้รับการแนะนำทานอกไก่นะ ทานอกไก่อยู่บ่อยๆ อะไรเหรอ เพราะเนื้ออกไก่กลายมาเป็นหนึ่งในวัตถุดิบสำคัญในเมนูอาหารสุขภาพปัจจุบันนี้แล้ว แล้วการกินเนื้ออกไก่บ่อยๆ จะดีต่อร่างกายจริงหรือไม่เรามาดูกัน กินไก่ดีต่อสุขภาพอย่างไร ไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญมาก เป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูง ทั้งยังเป็นโปรตีนที่มีไขมันน้อย จัดว่าเป็นหนึ่งในโปรตีนไขมันต่ำที่ดีต่อสุขภาพมากเลยทีเดียว ซึ่งโปรตีนในเนื้อนั้น ได้มีประโยชน์ต่อการสร้างกล้ามเนื้อ โปรตีนจากเนื้อไก่ เพิ่มความแข็งแรงของกระดูก เสริมการเจริญเติบโตของร่างกาย และดีต่อการลดน้ำหนักด้วย เพราะการรับประทานอาหารที่ให้โปรตีนสูงจะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้มากขึ้น ช่วยลดความอยากอาหาร ลดปริมาณการกินคาร์โบไฮเดรต และลดแคลอรี่ในอาหารมื้อต่อไป บอกเลย นอกจากไก่จะเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ เขายังมีสารอาหารที่จำเป็นและสำคัญอีกอะไรหรือ มีคำตอบ แน่นอนเลย นอกจากเนื้อไก่จะเป็นแหล่งอาหารสำคัญของโปรตีนแล้ว เนื้อไก่ก็ยังให้วิตามินสำคัญอย่างวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก และแร่ธาตุจำเป็นอย่างธาตุเหล็ก ทองแดง ฟอสฟอรัส สังกะสี ซึ่งเป็นกลุ่มสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย เสริมพลังงานและเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วย คราวนี้เรามาดูเลย ประโยชน์ ประโยชน์ ประโยชน์ของอกไก่คืออะไร ประโยชน์ของอกไก่ อกไก่คือเนื้อไก่ส่วนที่เป็นเนื้อสีขาว เป็นเนื้อชิ้นใหญ่ที่ไม่มีกระดูก แต่จะเป็นเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างแห้ง ซึ่งขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่า ชอบเนื้อสัมผัสของไก่ที่แห้งหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เนื้ออกไก่ถือว่าเป็นเนื้อส่วนที่มีประโยชน์สูงมาก ให้ทั้งพลังงานที่สูง ให้โปรตีนสูง และที่สำคัญยังมีไขมันต่ำอีกด้วย ซึ่งการกินเนื้ออกไก่เป็นประจำจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพดังนี้ ข้อที่หนึ่ง โปรตีนสูงแน่นอนเลย เนื้ออกไก่มีโปรตีนที่สูง แล้วมีโปรตีนสูงมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกัน ชิ้นส่วนต่างๆของไก่ไม่ว่าจะเป็นปีก น่อง เนื้อ อก ข ต่างก็เป็นส่วนที่มีความอร่อยและมีรสชาติดีเหมือนกันทั้งสิ้น โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้ออกไก่ ซึ่งเป็นส่วนที่มีโปรตีนสูง จนอาจจะเรียกได้ว่าอกไก่ เป็นเนื้อไก่ส่วนที่มีโปรตีนไขมันต่ำ ดีที่สุดในบรรดาเนื้อไก่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนื้อสัตว์ที่ให้โปรตีนสูง มักจะต้องพ่วงมาด้วยไขมัน โอ้ แต่ตรงกันข้ามนะ เนื้ออกไก่กลับเป็นเนื้อส่วนที่มีไขมันอยู่น้อยมาก การที่เรากินอกไก่สามออนซ์หรือ แปดสิบห้ากรัม เราจะได้ไขมันเพียง สองจุดเจ็ด กรัมเท่านั้น ถือว่าน้อยมาก เพราะอกไก่เป็นอาหารโปรตีนไขมันต่ำที่มีไขมันน้อยนี่เอง อกไก่จึงมักจะเป็นหนึ่งในอาหารแนะนำสำหรับคนรักสุขภาพอยู่เสมอ แคลอรี่ต่ำแน่นอนเลย ไม่มีใครปฏิเสธ ถ้าเมนูสุขภาพเพื่อการลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหารขึ้นมา ก็จะต้องเห็นอกไก่ อยู่ในรายการอาหารนั้นอย่างแน่นอน เพราะเนื้ออกไก่ให้โปรตีนสูงมีไขมันน้อย ทำให้อิ่มง่ายอิ่มนาน โดยที่ไม่ได้ทำให้แคลอรี่พุ่งปรื๊ดเลย ซึ่งการกินอกไก่ประมาณ สามออนซ์ แปดสิบห้ากรัม ก็ให้พลังงานเพียง หนึ่งร้อยสอง แคลอรี่เท่านั้น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าอกไก่จะให้ไขมันต่ำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเนื้ออกไก่ทุกเมนูจะดีเหมือนกันเสมอไป ควรหลีกเลี่ยงการนำอกไก่ไปทอด เพราะการทอดจะเพิ่มไขมันและแคลอรี่ให้เนื้อไก่ ทำให้เนื้อไก่มีแคลอรี่สูงขึ้น อาจไม่เหมาะสำหรับช่วงที่ต้องการควบคุมอาหาร ทางที่ดีควรนำเนื้ออกไก่ไปอบต้มหรือนึ่งจะดีกว่า ข้อถัดมา สร้างกล้ามเนื้อแน่นอนเลยเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการ เพราะว่าคนยิ่งคนออกกำลังกายอยากจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง อยากจะมีซิกแพคอ่ะสร้างกล้ามเนื้อ เรามาฟังเลยอกไก่ดีอย่างไร ในกลุ่มคนที่รักสุขภาพรักการออกกำลังกาย หรือเรียกว่าเป็นแฟนคลับฟิตเนส มักจะรู้ดีว่าอกไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ต้องกินเพื่อช่วยเพิ่มโปรตีน ซึ่งการกินโปรตีนนี้จะไปเสริมสร้างพวกมวลกระดูก มวลกล้ามเนื้อช่วยให้เพิ่มกล้ามเนื้อทำได้ดีขึ้นและเห็นผลมากขึ้น นอกจากนี้ อกไก่จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อแล้ว ผู้สูงอายุก็เป็นช่วงวัยที่ควรรับประทานเนื้ออกไก่เช่นเดียวกัน เพราะเมื่ออายุมากขึ้นมวลกล้ามเนื้อในร่างกายก็จะลดน้อยลง อาจทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง การกินอกไก่จะช่วยเพิ่มโปรตีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งสารอาหารสำคัญสำหรับผู้สูงอายุ ที่จะมีส่วนช่วยในร่างกายของเราให้แข็งแรงมากขึ้น ข้อถัดมา ดีต่อกระดูกแน่นอนเลยส่วนนี้เราชอบโดยเฉพาะผู้สูงอายุ อ่า มีเรื่องเล่า ถ้าเราไม่บำรุงกระดูกเชื่อไหมคะ แค่เราหกล้มนิดเดียวเองกระดูกหักกระดูกแตกเลย บางคนแค่ไปเล่นเกมเล็กๆน้อยๆกระดูกแตกได้เลย เพราะฉะนั้นอาหารอะไรก็ตามที่จะบำรุงกระดูก เราจะต้องหามาทานและบำรุงร่างกายของเรา อย่ารอให้ป่วย แล้วค่อยทานมันจะรักษายากกว่ากัน มาฟังกันเลย โดยทั่วไปแล้วเรามักคุ้นเคยกันว่าแคลเซียมคือสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง การกินอาหารจำพวกนมและอาหารที่ให้แคลเซียมสูงจะทำให้กระดูกแข็งแรง จากผลการศึกษาล่าสุดพบว่าโปรตีนกับแคลเซียมเป็นสารอาหารที่ทำงานร่วมกัน ในการเสริมความแข็งแรงของมวลกระดูก ดังนั้นเพื่อให้กระดูกของเรานี่เรียกว่ามีสุขภาพดี จึงควรรับประทานทั้งแคลเซียมและโปรตีน เพื่อให้มวลกระดูกได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างเต็มที่ อ่ะ ข้อถัดมาช่วยในการลดน้ำหนัก เนื้อไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ให้โปรตีนสูงมาก ยิ่งเป็นเนื้ออกไก่ด้วย แล้วก็ยิ่งมีโปรตีนสูง แถมยังมีไขมันน้อยอีกด้วย จึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นเมนูลดน้ำหนัก เพราะโปรตีนจากอกไก่ จะช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้องได้นานมากขึ้น ช่วยลดความรู้สึกอยากอาหารในมื้อต่อไป ป้องกันการเกิดภาวะกินมากเกินไป และไม่ทำให้ปริมาณแคลอรี่เนี่ยพุ่งสูงเกินไป อ่า ตอนนี้เราเห็นประโยชน์ของอกไก่ต่างๆแล้ว แล้วเรารู้ว่าอกไก่มันดีอย่างไร คราวนี้เรามาดูเลยคำแนะนำในการกินอกไก่ เราจะได้รู้ว่าเรากินอกไก่ได้ถูกวิธีและถูกต้องหรือไม่ มาฟังคำแนะนำกันเลย ข้อแนะนำในการกินอกไก่ เนื้อไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่มีเชื้อแบคทีเรียจึงไม่ควรกินดิบ เพราะเสี่ยงที่จะมีการติดเชื้อแบคทีเรีย จากการรับประทานอาหาร ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดภาวะอาหารเป็นพิษ ท้องเสียหรือเรียกว่าติดเชื้อรุนแรง ข้อที่สอง ควรเลือกซื้อเนื้อไก่ ที่มีมาจากฟาร์มได้มาตรฐาน ควรเป็นเนื้อไก่ธรรมชาติที่ไม่ปนเปื้อนไปด้วยสารเคมี สารเร่งหรือฮอร์โมน ข้อที่สาม อันนี้แนะนำเลยนะคะ สำคัญผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรัง ควรระมัดระวังการรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง โดยเฉพาะเนื้ออกไก่ เพราะการกินโปรตีนมากไปอาจทำให้ไตทำงานหนัก ซึ่งอาจมีผลต่อสุขภาพได้ ข้อที่สี่ อกไก่มีไขมันน้อยอยู่แล้ว การปรุงเนื้ออกไก่ด้วยอบ ย่าง นึ่ง หรือลวก จึงไม่เป็นการเพิ่มไขมันในอกไก่ แต่การปรุงเนื้ออกไก่ด้วยการทอด ปิ้ง หรือผัดในน้ำมัน จะเป็นการเพิ่มไขมันและแคลอรี่ในเนื้ออกไก่ อาจไม่เหมาะสำหรับช่วงเวลาที่กำลังลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหาร ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะบอกว่า เราอย่าลืม การรับประทานอาหารเนื้ออกไก่เป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ต้องเข้าใจ มาดูแลสุขภาพด้วยกัน ใครมีข้อคิดเห็น มีสิ่งที่จะแลกเปลี่ยนกันเขียนได้เลย แล้วเราจะมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ และกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ทุกวัน เรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน มาลุยพร้อมกับพี่ปลา ลุยพันเอกค่ะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ